สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Channel นะครับปริพรรณ์การันตีนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะซีลนะครับในรุ่น เมตตาธรรมนะครับ เป็นของหลวงพ่อพัฒน์นะครับปุญญากาโมนะครับ วัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ตัวเหรียญนั้นสวยมากนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยสั่งจองไปใน เนื้อของเนื้อเงินลงยาสีแดงนะ เนื้อเงินลงยาสีแดงแต่ว่าต้องมาลุ้นเลขเองนะครับ จริงๆแล้วมันมีหลายรายการนะ แต่ว่าจองไม่ทันนะครับ มันเต็มซะก่อน อันนี้ก็เป็นยอดที่พี่ ที่รู้จักกันนะครับ จากศูนย์จองเขาแบ่งมาให้ อันนี้ก็มาแกะซีล ผมจะต้องลุ้นเลขเองนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเลขอะไรนะ ดูหน้าตาเหรียญซะก่อน โอ้พระคุณเจ้า สวยมากนะครับอ่ะยังไม่ได้พลิกนะ เดี๋ยวค่อยดูพร้อมกัน นี่หน้าตาเหรียญเป็นแบบนี้ครับ โคตรสวยเลยอ่ะ จริง โคตรสวยเลย นี่ ดูเหรียญ ดู ดู ดูเลขกัน ดูเลขกัน อ่ะ ด้านหลังนะ ด้านหลัง เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงิน ย้ำอีกหนึ่งรอบ ว่าเป็นเนื้อเงิน ลงยาสีแดงขอบเขียวลงยาจีวรด้วย โอ้โห สีแบบสีสันสวยจริงๆ ยอมรับเลย ตัวเลข เอาเลขไปไหนล่ะ เลขไปทางไหนอะ อุ๊ย เลขสอง ใช่ไหม อุ๊ย ได้เลขสอง นะครับ เป็นเลขสอง เลขสองนะครับ เอ้า เมื่อกี้ผมก็นึกว่าเลขอยู่ข้างล่างอะเนี่ย อ่ะ เป็นเลขสองนะครับ อ่ะ ไฟโดน โดนไฟซะอย่างนั้น อ่ะ เลขสอง เลขเดียวด้วยนะครับ จำนวนการสร้างนี่ผมจำไม่ได้จริงๆ แต่ว่ามันรู้สึกว่าจะเก้าสิบกว่าเหรียญนะครับ เอาฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ในรุ่นของ เมตตาธรรมนะครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ อีกหนึ่งรุ่นครับ เมตตาธรรม ขอบคุณครับ